ทีนี้เช้านี้เราจะชวนคุณผู้ชมเนี่ยไปดูเส้นทางของพายุกันหน่อยว่าตอนนี้เดินทางถึงไหนกันแล้วนะครับผ่านแอปพลิเคชัน Zoom Earth ครับนี่คือภาพล่าสุดของตัวพายุวิภานะครับคุณผู้ชมที่เคลื่อนตัวออกจากฮ่องกงถ้าเช็คล่าสุดเนี่ยตอนนี้พายุวิภาเนี่ยเคลื่อนตัวอยู่แถวแถวบริเวณอ่าวตังเกียของประเทศจีนนะครับความเร็วของพายุเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 95 กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งก็ถือว่าอ่อนกำลังลงหลังจากที่เคลื่อนตัวออกจากฮ่องกงคือตอนที่ออกจากฮ่องกงเนี่ยความเร็วของพายุเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 295 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตอนนั้นจากฮ่องกงเนี่ยยังเป็นพายุไต้ฝุ่นอยู่นะครับความเร็วของพายุ พอเคลื่อนตัวมาที่อ่าวตังเกียมีรายงานบอกว่าเคลื่อนตัวสู่อ่าวตังเกียประมาณเวลา 16 นาฬิกาของเมื่อวานนี้ และถ้าคุณผู้ชมดูจากตัวเส้นสีเขียวๆเนี่ยนะครับเส้นสีเขียวๆคือตัวพายุวิภาที่เคลื่อนตัวจากอ่าวตังเกียคาดการณ์ว่าน่าจะเข้าสู่พื้นที่ตอนบนของเวียดนามเนี่ยช่วงเช้าของวันนี้ ตัวพายุเนี่ยก็อาจจะมีการอ่อนกำลังลงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความเร็วของพายุมีการคาดการณ์จากกรมอุตุนิยมวิทยาของไทยของเวียดนามด้วยนะครับว่าจากพายุไต้ฝุ่นวิภาอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนพอเข้าสู่เวียดนามแล้วจะเป็นพายุดิเปรสชัน หลังจากนั้นตัวพายุคุณผู้ชมเส้นสีเขียวจะเคลื่อนตัวไปที่ประเทศลาวนะครับเส้นสีม่วง จะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ ซึ่งก็มีการคาดการณ์กันด้วยเหมือนกันว่าตัวหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศลาวเนี่ยน่าจะเข้าเคลื่อนตัวเนี่ยเข้าไปช่วงประมาณวันที่ 23 ถึง 24 กรกฎาคมนี้ ทีนี้หลายฝ่ายก็มีการคาดการณ์นะครับว่าฝั่งของไทยเองที่จะได้รับผลกระทบหลักๆน่าจะเป็นพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนวันนี้ต้องเฝ้าระวังเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ฝนเนื่องจากว่าพอตัวพายุเนี่ยเคลื่อนตัวเข้าสู่เวียดนามตอนบนแล้วจะส่งผลทำให้พื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนอย่างพื้นที่จังหวัดบึงกาฬจังหวัดนครพนมจะเจอฝนตกหนักหนองคายเจอฝนตกหนักเหมือนกัน70%ของพื้นที่นะครับส่วนในพื้นที่ภาคเหนือหลายคนเกิดความสงสัยว่าถ้าดูจากเส้นทางของพายุแล้วเนี่ยภาคเหนืออยู่อีกฝั่งหนึ่งแต่ทำไมถึงเจอฝนตกหนักอย่างที่จังหวัดน่านเชียงรายแล้วก็พะเยาเนื่องจากว่าพื้นที่ดังกล่าวมีร่องมรสุมครับพอเจอกับตัวพายุเองที่มีความเร็วของลมความแรงของลมก็จะส่งผลทำให้ร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนเนี่ยก็จะทำให้มีฝนตกหนักด้วยเหมือนกันนี่คือการอัปเดตล่าสุดนะครับว่าเส้นทางพายุตอนนี้ยังอยู่ที่บริเวณอ่าวตังเกียของประเทศจีนแล้วก็คาดการณ์กันว่าน่าจะขึ้นสู่เวียดนามตอนบนเนี่ยช่วงเช้าของวันนี้ก็เดี๋ยวต้องอัปเดตกันต่อด้วยนะครับว่าแต่ละพื้นที่สถานการณ์ฟ้าฝนจะเป็นอย่างไร เพราะว่านักวิชาการก็มีการคาดการณ์กันด้วยเหมือนกันบอกว่าปีนี้เนี่ยเอเชียจะเจอพายุเนี่ย10 ลูกด้วยกัน
ครับ
ค่ะ
ซึ่งตัววิภาเป็นลูกที่ 6 นะครับแล้วก็ทางด้านของอาจารย์เสรีสุภราทิตก็บอกว่าปีนี้น้ำเนี่ยค่อนข้างจะมาเร็วแล้วก็มาแรงอย่างของสถานการณ์ฝนวิภาเนี่ยจะส่งผลทำให้พื้นที่ภาคเหนือกับภาคอีสานเนี่ยมีปริมาณฝนถึง
อืม
100 ถึง 300 มิลลิเมตรเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะมีบางคนบอกเหมือนกันเช้านี้ที่กรุงเทพมหานครเป็นอย่างไรนะคะสำรวจจากทางศูนย์เตือนภัยน้ำท่วมของกรุงเทพมหานครก็บอกว่าเช้านี้ตั้งแต่ช่วงเวลาสักตีสามตีสี่เนี่ยก็เริ่มมีฝนตกลงมาบ้างแล้วนะคะฝนตกลงมาอย่างเช่น
ครับ
มีคุณผู้ชมที่รายงานเข้ามาบอกดอนเมืองก็มีนะคะ
อืม
คลองสานก็มีหรือว่ากรุงเทพชั้นในอย่างย่านเยาวราชเซ็นทรัลเวิลด์ประตูน้ำก็บอกว่าฝนตกลงมาตั้งแต่ประมาณตีสามตีสี่แล้วเหมือนกันนะคะส่วนในช่วงเวลา5 นาฬิกาที่ผ่านมาก็เรียกว่ามีฝนตกปรอยๆกระจายอยู่ในหลายๆพื้นที่อุณหภูมิเฉลี่ยตอนนี้ก็เรียกว่าเย็นๆนะคะประมาณ 28 องศาเซลเซียสสำหรับพื้นที่กรุงเทพค่ะ
ครับ ครับตอนนี้คุณผู้ชมหลายคนก็แสดงความเห็นกันมาแล้วก็แจ้งข่าวกันมาด้วยนะครับศรีราชาฝนตกแล้วบางท่านก็บอกว่าได้รับ
ค่ะ
SMS เป็นข้อความแจ้งเตือนจากหน่วยงานรัฐแล้วเหมือนกันนะครับก็แสดงว่าอยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะครับก็จะมีการส่งข้อความเตือนก็ติดตามสถานการณ์การเปิดไทย PBS เราก็จะอัปเดตให้ต่อเนื่องกันเลยนะครับ